ครับพบกับพี่เช่นเคยครับวันนี้รับหน้าที่นะครับรีวิวนะรถ Toyota Altis คันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้นะเปิดราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะไม่ใช้งานอยู่ที่ 230,000 โลนะคันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าออปชั่นนะครับแล้วก็ความสวยความงามของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้เป็น 1.6G นะครับปี 2015 นะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าความน่าสนใจนะครับแล้วก็ข้อดีข้อเด่นของเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ มาครับเรามาไล่กันจากทางด้านหน้ากันเลยนะสำหรับToyota Altis ปี 2015 คันนี้นะครับเป็นสีเทานะ สีสวยเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้นะครับ ไฟหน้านะครับปี 2015 รุ่น 1.6G ก็เหมือนกันครับเป็น multi-reflector นะครับตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมด้านในนะแล้วก็ให้ มิติที่ดูดีดูสวยงามนะครับเป็น โคมลมดำนะตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเขาเนาะสำหรับ Altis นะครับก็ดูดีดูสวยงามนะ ในเรื่องของล้อนะครับก็เป็นแม็กขอบ 16 นะครับคันนี้ก็ได้ยาง Bridgestone นะครับปี 19 ทั้ง 4 เส้นนะดอกยางก็ยัง ใช้ได้นานเลยนะครับเป็นยางใหม่เลยปี 19 นะทั้ง4เส้นเลยนะครับ ก็มีสัญลักษณ์ Duo VVTi นะ สัญลักษณ์เครื่องยนต์เขาด้านข้างในส่วนของกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้ ดูดีดูสวยงามเลยทีเดียวนะคันนี้ก็ติดตั้งฟิล์มมาให้รอบคันนะครับบานหน้าเต็มนะเป็นฟิล์มลามิน่าแท้นะครับคันนี้นะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับมือเปิดประตูก็ตกแต่งด้วยเส้นขอบโครเมียมรวมไปถึงกรอบประตูนะครับกรีดกระจกต่างๆก็ตกแต่งด้วย คิ้วขอบโครเมียมให้ดูดีดูสวยงามเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะ ระบบเบรกนะครับได้เบรก เป็นดิสเบรกทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะตามรุ่นเขานะครับก็พ่วงด้วยระบบ BA ระบบ VSC ต่างๆระบบ ABS ต่างๆก็ มีมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกหรือว่า ระบบ ป้องกันล้อล็อกอัตโนมัตินี่ก็ได้มานะ สำหรับรุ่นเขานะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับไฟท้ายเป็นแอบ LED นะนี่ Corolla Altis นะครับ 1.6G ก็เป็นตัวท็อปของเขานะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็เป็น LED นะครับอันนี้นะมี ในเรื่องของไฟทับทิมมาให้นะครับอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยเขานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระเขานะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับเปิดได้2ตำแหน่งนะครับก็คือเปิดที่รีโมทตรงนี้กดค้างไว้นะครับแล้วก็จะเปิดอัตโนมัติเลยแล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นนะครับ ด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับที่อยู่ด้านข้างๆเบาะนะก็เป็น คันสวิตช์กดนะครับคันโยกกดนะ ก็เปิดได้2ตำแหน่งนะครับนี่นะ ห้องเก็บสัมภาระสำหรับ Altis นะครับผมเคยทำรีวิวไปหลายคันแล้วนะครับคันนี้ก็เป็น รุ่นเดียวกันนะครับแต่ต่างที่คันนี้สีสันเขาค่อนข้างที่จะดูดีดูสวยงามเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นสีเทานะ ปกติก็จะมีแค่สีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้เป็นสีเทาผมก็เลยนำมารีวิวให้ดูนะ ห้องเก็บสัมภาระคันนี้ก็เช่นเคยครับเช่นเดิมนะ กว้างนะครับแล้วก็ในเรื่องของอะไหล่ล้ออะไหล่แล้วก็ถุงไม้เครื่องมือยังอยู่ครบนะรับประกันนะครับแก้มซ้ายข้างขวาข้างซ้ายเนี่ยโครงสร้างบอดี้ นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของออปชันด้านในกันเลยดีกว่าครับ ไล่ไปจากแผงประตูด้านข้างฝั่งคนขับเลยนะครับสำหรับ Altis นะในเรื่องของกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะฝั่งคนขับเป็นออโต้ มีระบบ central lock มาให้ก็เป็น auto lock speed lock นะครับก็มีในเรื่องของ ล็อกกระจกด้วย นะคันนี้นะ ตกแต่งด้วย สีเงินเมทัลลิกนะครับคาดด้วยสีครีมอ่อนๆนะ ดูดีดูพรีเมียมดูสวยงามเลยสำหรับ Altis ปี 2015 คันนี้นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ควบคุมในส่วนของวิทยุเครื่องเสียงนะครับลดเสียงปรับเสียงได้นะแล้วก็โหมดโฮต่างๆนะครับ ถุงลมนิรภัยได้มาคู่หน้า 2 ตำแหน่งนะคันนี้นะแล้วก็ในเรื่องของ สวิตช์ปรับพับกระจกแบบไฟฟ้านะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับเป็นแบบ Immobilizer นะก็แบบนี้นะครับนะ ดูดีสวยงามเลยทีเดียวสำหรับ Altis gen นี้นะ มาดูในส่วนของวิทยุเครื่องเสียงก็เป็น CD MP3 FM AM นะครับมี USB มาให้นะแล้วก็ในเรื่องของ Air เป็น Air Manual นะครับ Toyota Altis คันนี้ Air เย็นมากนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถ shift up shift down เกียร์ได้นะ แล้วก็คันนี้ก็สามารถที่จอดแปะได้ด้วยนะครับเพราะว่ามี shift lock เกียร์ให้นะเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยนี้ก็ปรับ สูงต่ำได้นะครับนะ มาดูในส่วนของเบาะเป็นเบาะหุ้มหนัง PVC นะครับโทนสีครีมนะ ข้อดีของรถโทนสีครีมเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกที่ ไม่อึดอัดนะครับโล่งสบายตานะครับเวลานั่งเดินทางไกลๆนี่ก็ไม่เมื่อยตานะไม่เมื่อยสายตานะ ในส่วนของแผงคอนโซลหน้าเนี่ยคันนี้ก็มีลายไม้ตกแต่งมาให้ดูดีดูพรีเมียมดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับสลับกับสีเงินเมทัลลิกนะไม่ว่าจะเป็นที่ฐานเกียร์หรือที่แดชบอร์ดนะครับแผงคอนโซลหน้าอันนี้ก็เป็นเพิ่มในเรื่องของ ความหรูหราขึ้นมานะ และอีกระดับหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของฝาเปิดถังน้ำมัน แล้วก็ในเรื่องของเปิดฝาท้ายนะครับก็อย่างที่ผมเรียนเบื้องต้น ว่า เปิดได้2ตำแหน่งนะครับฝาท้ายนะก็จากรีโมทแล้วก็จากจุดนี้นี่เองนะครับในส่วนของเบาะคนขับนะก็ปรับสูงต่ำได้ นะ แล้วก็ในเรื่องของ belt นะ belt นะครับก็ปรับสูงต่ำได้นะครับตรงนี้นะเราปรับตามสรีระของเราก็ปรับสูงปรับต่ำได้ให้เข้ากับสรีระของคนขับนะ ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับออปชั่นนะ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี้ก็ให้ความรู้สึก นะครับ กว้างนะ เพราะว่าออติสนะครับนั่งค่อนข้างสบายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของเบาะเขานะครับเบาะเขามีขนาดใหญ่แล้วก็ legroom headroom ต่างๆและก็องศาของเบาะในด้านหลังค่อนข้างที่จะนั่งสบายมากนะครับสบายกว่าด้านหน้าด้วยนะครับ ความรู้สึกของผมว่าด้านหลังเนี่ยนั่งสบายกว่าด้านหน้านะครับ อันนี้ก็เหมาะที่จะ ขับขี่ท่องเที่ยวเดินทางไกลๆนะครับสำหรับคนที่มี ในเรื่องของเด็กหรือว่าผู้สูงวัยนะครับนั่งตอนหลังนี่ก็ค่อนข้างที่จะให้ความรู้สึกสบายไม่เมื่อยแล้วก็ไม่เวียนหัวแน่นอนนะครับคันนี้นะ ถ้าใครมองหารถไปใช้งานนะคันนี้ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้นะครับเดินทางข้ามต่างจังหวัดได้สบายๆนะสำหรับออติสนะครับนะ ไปดูในส่วนของโครงสร้างแล้วก็ห้องเครื่องเขาดีกว่าครับ มาดูจากทาง โครงสร้างเขาก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็รับประกันเช่นเคยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะคันนี้คานหน้าข้างเดิมทั้งนั้นนะครับ พวก mark น็อต mark สีต่างๆยังเป็นของแท้ของเดิมนะครับคันนี้รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะ ฝากระโปรงนะครับในเรื่องของซีลยางฝากระโปรงต่างๆนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบคันนี้ขนาดเครื่องยนต์นะครับเป็น Duo VVTi นะ 1,600 cc นะคันนี้ก็ ตอบโจทย์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราการ สิ้นเปลืองต่างๆนะคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดพอสมควรนะครับสำหรับขนาดเครื่องยนต์ 1,600 cc นะ อันนี้แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เลยนะครับไว้ใจได้นะครับในการใช้ความเร็วก็ถือว่าเป็นรถที่ ใช้ดีคันหนึ่งนะครับของ Toyota เขาเลยนะคันนี้นะ ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวนะครับเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นออปชั่นไม่ว่าจะเป็นความสวยความงามของคันนี้นะครับถูกใจท่านหรือไม่นะครับหรือถ้าหากใครที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถจริงนะครับก็สามารถที่เดินทางมาได้นะครับของเราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 95 นะครับก็ติดถนนใหญ่เลยนะคันก็มาดูได้คันนี้ก็จอดอยู่ที่สาขา2นะครับส่วน ของเราก็มีอีกสาขาหนึ่งครับเป็นสำนักงานใหญ่นะครับเป็นออฟฟิศของเราก็อยู่ที่ ซอย 68 นะครับเสรีไทยเช่นกันนะครับก็เป็นซอย 68 แยก 1 นะครับทางเข้าหน้าหมู่บ้านพนาสนนะครับก็เดินทางมาได้หรือถ้าหากใครที่มาไม่ถูกนะก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ อัปเดตข่าวสารใหม่ๆให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆในเรื่องของ รถใหม่นะครับก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเพชรยนต์ของเรานะครับและวันนี้ผมก็ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ